โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยใช้ออกซิเจนจากต้นลำไยหายใจทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DEFTV มันจะเป็นยังไงหากเอาเรือมา vs กับรถบังคับ คนอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่ารถบังคับกับเรือเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาลากกันเนี่ยอะไรมันจะชนะเอออะไรมันจะแรงกว่ากันนะเออนี่คือรุ่น ดับเบิลยู แอล เอ่อหนึ่งหนึ่งอะไรวะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งเก้าอะไรนี่แหละเออช่างแม่งส่วนอันนี้ก็คือรถบังคับที่รุ่นไม่รู้เออลืมลืมมันจะเป็นยังไงอะเหรออยากรู้กันหรือยังล่ะ <laughs> ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วเออมันก็จะมีแบบน้องๆหนูๆแบบบอกว่าไอพี่มึงเล่นแบบเออมึงเล่นแบบไม่ถนอมของเลยอะไรแบบเนี้ยมึงเออแบบเล่นอย่างนี้ก็พังดีวะเออไม่ต้องกลัวน้องพี่เป็นสายลุยนะเพราะว่าพี่เป็นเต็มระบบไงเออ <laughs> คนเห็นตรงนี้ป่ะเออนี่คือผมจัดกล่องสุ่มนะทุกคนกล่องละห้าสิบบาทนะครับสามสุ่มส่งฟรีไปเลยเออกูได้อะไรวะเนี่ยเออช่างแม่งอะไรกันโอเคทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย let's go โอเคทุกคนเรามาถึงแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าจะมืดตึ๊บเลย <laughs> พอตอนนี้เป็นตอนเที่ยงแดดอยู่บนหัวเลยดูดิ โอ้พระเจ้านั่นนั่นคือสระที่เราจะไปกันนะแต่ก่อนมันจะใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้ว <laughs> แต่มันก็พอเล่นได้อยู่ดู เออมันก็เล่นได้อยู่นะทุกคนไอ้ตรงนี้น่าจะเอาน่าเล่นออฟโรดมากดูดิโอ้โห ถนนแบบน่าเล่นออฟโรดมากดูดิโอ้ไต่ขึ้นอะไรพวกเนี้ยเออใช้ได้นะดูดิที่แรกเอาเรือมาแล้วแล้วก็ลืมขาตั้งกล้อง โอ้โหตอนนี้ก็แดดโคตรร้อนเลยนะ เสียงโคตรเท่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ยตำปลาป่ะวะเนี่ยอุ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรถบังคับกันบ้าง ไป let's go Very good มาทุกคนพร้อมแล้ว let's go โหสรุปได้เลยว่าเรือแรงกว่า <laughs> แบบดึงดึงลงไปแบบโห โคตรแรงแบบดึงกล้องลงไปด้วยอ่ะ <laughs> ต้องใช้เชือกแบบยาวๆหน่อย ยาวประมาณนี้น่าจะพอทุกคนโอ้ my god ประมาณหนึ่งเมตร ดึงตรงไหน แล้วดูสภาพกล้องให้ทุกคนดูสภาพ <laughs> กล้องฉันโอเคมาพร้อมละสามสองหนึ่ง ว้าวไป ไปแล้วรถรถฉัน โอ้ไปเลย โอ้ โอ้ แล้วรถติดไหมเนี่ย โอ้โหไม่ยังติดหายแล้วรถบังคับกู เรียบร้อยแล้วประดาษฮะ โอ้เชิด โอ้ เฮ้ย เอาเอาเอาผิดผิดผิดรีโมท เอา โอ้โหโคตรแข็งแกร่ง เฮ้ย โคตรแข็งแกร่ง Nope. ยังไปได้ต่ออีกโอ้โหโคตรโคตรแข็งแกร่งเลยอะ สามสองหนึ่งไป โอ้โห ดึงไม่ลง มึงจะเอาไปให้ได้เลย อืมอืม โอ้ โอ้ ขับลงน้ำเฉย โอ้โหแล้วแม่งลากรถบังคับไปเลยอ่ะ มึงจะไปไหนวะน่ะ เอาไปแล้วเอา ไปแล้วไปแล้วโอ้โหแล้วแม่งไปไกลด้วยนะโอ้โหแล้วกูต้องเดินตาม ลากรถไปเลยโอ้โหเห็นเหลือแต่ล้อ เหลือแต่ล้อ ไงวะน่ะ โอ้โหระดับด้วย มันไปอีกแล้ว <laughs> โอ้มันไปอีกแล้วไม่ ไม่โอ้โหไม่ขึ้นฝั่งไปเลย สรุปเลยนะกันนะครับผมการที่เอารถบังคับ คันนี้มาปะทะกับเรือ ดับเบิลยู แอล Toy สรุปเลยกันนะว่า เรือได้เปรียบ ถึงจะรถจะแรงแค่ไหนแต่เรือก็ได้เปรียบเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าเอาแมกมามานะโอ้โหรับรองเรือไม่ได้แดก <laughs> เรือไม่ได้แดกแน่นอนโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเทสเรือ ฟู โอ้โหโดด โอ้ เออ โอ้ย นี่อ่ะ โอ้ โอ้โห รู้ครับ คลิปนี้ก็ไม่จะไม่น่าจะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเขามาส่งของแล้วแป๊บหนึ่งวันนี้ไม่มีอะไรมาก See you again next time goodbye.